เดี๋ยวช่วงนี้เราสลับไปดูบรรยากาศในตลาดทองคำสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดสวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับแหมดูแล้วช่วงนี้ราคาทองคำก็หลังจากที่ไปไฮแล้วก็เริ่มย่อๆลงมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับประเด็นคือน่าสนใจว่าตอนนี้เริ่มมีเรื่องของตัวเลขของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาแล้วก็ถูกคาดหมายว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปเนี่ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้เนี่ยในแง่ของตลาดทองคำเนี่ยคาดหมายตรงนี้อย่างไรแล้วก็แนวโน้มของราคาทองคำจะ ตอบรับกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าถ้ามีการปรับลดดอกเบี้ยในระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลยครับ
อือฮึ ครับ
ทั้งนี้เนี่ยการลดดอกเบี้ยลงเยอะๆนะครับจะทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยเนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นครับเพราะว่านักลงทุนที่ลงทุนในตลาดพันธบัตรหรือเอาเงินไปฝากเอาไว้ก็จะมีการโยกเม็ดเงินลงทุนกลับมาลงทุนในส่วนของทองคำนะครับ
อือฮึ ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่า กระแสการคาดการณ์ดังกล่าวเนี่ยขึ้นอยู่กับการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับถ้าตลาดยังเชื่อนะครับว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในระดับ
อือฮึ
ห้าสิบ เบสิสพอยต์
ครับ
ในเดือนกันยายนก็จะทำให้ทองขยับหรือขึ้นได้ค่อนข้างดีแต่ถ้ากระแสการคาดการณ์เริ่มเปลี่ยนก็ อาจจะเห็นแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมานะครับ
อือฮึ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยประธาน Fed แอตแลนตาราฟาเอลบอตติกนะครับออกมาแสดงท่าทีหลังจากเห็นเงินเฟ้อว่าเขาเนี่ยอยากจะเห็นเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือเป็น ไปในทิศทางที่ Fed จะมั่นใจได้ว่าเงินเฟ้อจะมีสัญญาณของการลดระดับลงมานะครับ
อือฮึ
ก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับประกอบกับในส่วนของตลาดพอเห็นตัวเลขเงินเฟ้อนะครับแม้ว่าจะมีการชะลอตัวลงเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์จริงแต่ก็ยังคงห่างไกลจากเป้าหมายที่ระดับ
ครับ อือฮึ
สองเปอร์เซ็นต์ ที่ Fed ตั้งเป้าเอาไว้นะครับ
อือฮึ
ตลาดก็เลยเริ่มปรับลดกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนลดระดับลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์
ครับ
หรือว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทองคำก็เลยเริ่มมีแรงขายหรือมีการชะลอตัวลงครับ
อือฮึ
นอกจากนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่เริ่มมีสัญญาณของการคลี่คลายลงนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยลดการถือครองทองคำ
ครับ
ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ เริ่มมีกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการเจรจาหยุดยิงบริเวณฉนวนกาซานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมกันที่กาตาร์นะครับ แม้ว่ากลุ่มฮามาสจะประกาศไม่เข้าร่วม แต่ถ้าเราดูซุ้มเสียงจากทางฝั่งอิหร่าน อิสราเอล แล้วก็สหรัฐแล้ว
ครับ
ก็ดูจะมีสัญญาณที่สถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางจะคลี่คลายลงนะครับ
อือฮึ
ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยหรือมีการออกมาคาดการณ์
ครับ
ว่าถ้าเกิดการหยุดยิงบริเวณฉนวนกาซาจริง จะทำให้อิหร่านไม่โจมตีอิสราเอลเพื่อเป็นการแก้แค้นในการสังหารผู้นำกลุ่มฮามาสนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านก็มีการออกมาให้การยืนยันในท่าทีดังกล่าว
อือฮึ
ว่าถ้าอิสราเอลยอมหยุดยิงนะครับ แล้วปล่อยให้ชาวปาเลสไตน์ได้อพยพ หรือมีสัญญาณหรือมีท่าทีที่คลี่คลาย
ครับ
ลง อิหร่านเองก็จะไม่โจมตีอิสราเอลนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้หลายคนมีการคาดการณ์ครับ ว่าในช่วงของการเจรจาที่กรุงกาตาร์ในวันนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
ไม่มีการโจมตีอิสราเอล ซึ่งสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย มีแรงขายทำกำไรในช่วงสั้นสลับกลับลงมาครับ
อือฮึ อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากสถานการณ์ทั้งเอ่อเรื่องสองประเด็นเรื่องเรื่องของสงครามแล้วก็เรื่องของแนวโน้มของ Fed ตรงนี้นะฮะในในช่วงระหว่างทางเนี่ยฮะในกลยุทธ์เนี่ยการลงทุนในทองคำเนี่ยกำหนดกะเกณฑ์ยังไงดีครับ
ครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยทองคำเป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าข่าวสงครามตัวเลขเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานจะส่งผลต่อการแกว่งหรือการเหวี่ยงตัวของราคาทองคำ
อือฮึ
แต่ภาพทองคำเนี่ย YLG ยังประเมินว่าเป็นการแกว่งตัวในกรอบ Sideway up นะครับ
ครับ
หากราคายังสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับในระดับสูงได้นะครับ ก็น่าจะมีลุ้นเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของราคาในช่วงสั้นครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันยากต่อการคาดการณ์นะครับ
อือฮึ
ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจทั้งสถานการณ์สงคราม ต้องเน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้น
ครับ
นอกจากนี้ทองไทยเนี่ยก็ยังได้รับแรงหนุนจากบาทกลับมาอ่อนค่าจากความผันผวนของสถานการณ์การเมืองภายในประเทศนะครับ
ครับ
สัญญาณดังกล่าวเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดี ที่จะสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นของราคาทองได้นะครับ
อือฮึ
Gold Spot เราให้แนวรับนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ สองสี่สามเจ็ด เป็นโลเมื่อวาน สองสี่สามหนึ่ง
ครับ
เป็นกรอบด้านล่าง
อือฮึ
ของทิศทาง Channel ของทิศทาง Sideway up
ครับ
คิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ สี่หมื่นห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ ถ้าทองไม่หลุดระดับดังกล่าวเราแนะนำเข้าซื้อครับ หวังทำกำไรจากการฟื้นตัวหรือการเด้งกลับในช่วงสั้นครับ
อือฮึ อืม
ไปรอขาย
ครับ
ถ้าไม่ผ่าน สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คิดเป็นทองไทยเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ
ครับ
ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
อืมนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับนะฮะ